ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม เลิกงานแล้ว เลิกงาน เลิกงานครับ อัดจาระบีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ ก็จะ 18 นาฬิกาแล้วครับ ก็เลิกงานขึ้นมาอัดจาระบีเลย เรียบร้อย ตื่นเช้ามาขับเลยครับ ไม่ต้องเปื้อนมือ เราทำงานตอนเย็นมาเราก็อัดให้มันเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย ตื่นเช้ามาใส่ชุดไหน มือก็ยังหอมแป้งอยู่ ก็ขึ้นขับได้เลย นี่ครับ มันก็มีน้ำซึมอยู่ครับ แต่น้ำไม่เยอะ พรุ่งนี้เราก็ให้หกล้อเขาอยู่ข้างบนเราก็ตักข้างล่าง ก็ตักประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ ตักไม่ลึก ตักประมาณนี้ แต่พรุ่งนี้ถ้ามีงานสัก 60-70 ก็น่าจะหมดตรงนี้ หมดเราก็มาตักหน้าดินไปเรื่อยๆ สระใหญ่ครับ เป็นสระลูกใหญ่ คือแค่นี้ก็เป็นสระลูกใหญ่เลย สระประมาณ 1 ไร่ครับผม ก็ความลึกก็เจาะไปเรื่อยๆ ก็จะกลับบ้านก็หาแนวถอนก่อนครับ เถ้าแก่จอดรถไว้สงสัยจะออกไปกับรถหกล้อ ถอนสัก ป๋องยาว สักสองกระป๋องกลับบ้านพอดีกินข้าว อาบน้ำนอน ก็ให้เด็กๆเขานอนเฝ้ารถแมคโครไป เราอายุน้อยแล้ว เราอายุน้อยแล้วเราจะนอนป่านอนดงไม่ได้ ถ้าพูดถึงว่านอนก็ได้ครับ แต่เนาะ เราต้องกินยงกินยา กินข้าวกินยา ต้องรักษาตัวเองไป ช่วงนี้ก็น้ำหนักก็ลดลงลดลง จาก 70 เกือบจะ 80 กิโลลดมาเหลือ 59 ลดมาเหลือ 59 เลย ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับผม ก็อยากจะได้คลิปอยู่ อยากจะได้วันละ 2-3 คลิปแต่ ไม่ค่อยมีเวลาครับ เพราะเราต้องทำนั่นทำนี่เนาะ แล้วขับแมคโครก็ไม่ใช่ธรรมดาครับ ต้องให้หกล้อวิ่งได้ ต้องทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผมก็ไม่เก่งนะครับ แต่ก็ อาศัยฟังคนอื่นครับ ใครว่าใครพูดอะไรมาผมก็ฟังหมด ผมก็ทำตามเข้าไป คือหกล้อวิ่งได้แมคโครก็ได้เที่ยวได้ตังค์ <laughs> ใช่ไหม หกล้อวิ่งไม่ติดวิ่งง่ายเขาก็อยากวิ่งด้วย หกล้อวิ่งยาก เขาก็ไม่อยากวิ่ง มันก็มีสองอย่าง มันอยู่ที่แมคโคร อยู่ที่คนขับแมคโคร จะ ทำยังไงให้เขาวิ่งได้ ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมาย ก็อาศัยเฒ่าแก่เขาบอกแหละครับบอกว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้น ก็ ทำตามเฒ่าแก่เขาบอกไป จานชูอยู่คนเดียว เหงา แต่ผมยังมีหกล้อมาอยู่ด้วย วันนี้หกล้อวิ่งห้าคัน ถ้าเทในบ้านก็รู้สึกว่าจะมาคุณหน่อย ไม่ติดหรอก ได้กี่เที่ยวเนี่ย ฮะ ได้กี่เที่ยว ได้กี่เที่ยววันเนี้ย 20 ฮะ 22 23 จ้า ใช่ธรรมดาเลยนี่ แม่ 22 23 เที่ยวน้ำมัน 1,100 โอ้ แจ๋ว เย้ อะไรจะกินน้ำมันขนาดนั้น
ไปนู่นหรอ ไป
<laughs> เท่านี้ก็ถือว่าไม่ติดหรอก ใช่ไหม นี่ครับ ตอนเย็นมาก็ต้องแซะกระบะไว้เลยครับ ถ้าไม่งั้นมันขึ้นสนิมเนาะ ขึ้นสนิม แล้วถ้าเราพรุ่งนี้เราวิ่งอีกอะ แซะยากเลยอะ แข็ง
แค่นี้ยังรถเกียร์ข้างอยู่เลยนะ
<laughs> แข็งโป๊กเลย เอา โอ้ ถ้าวันนี้ถ้าได้คนละ 22 23 ก็ได้ 100 กว่าเที่ยวแล้ววันนี้ เออ รถห้าคันได้คนละ 22 23 นี่ได้ 100 กว่าเที่ยว เมื่อวานได้เท่าไหร่ 121 ป่ะ ร้อยเท่าไหร่ 114
ถึงอยู่นะ
ถึงดิ 100 รถเจ็ดคันเนาะ
เมื่อวาน
เออ 100 กว่านู่นน่ะ
เมื่อวานเทใกล้
นั่นเลยอะ วันนี้เทไกลก็ 100 ก็คือว่าสุดยอดแล้ว แมคโคร แมคโคร ถ้าเทใกล้มันก็ได้เยอะ เทไกลมันก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าอยู่ได้ พรุ่งนี้มีไหม เห็นนายหน้าพูดไหม
ตรงนั้นยังไม่เสร็จเลยเข้าตั้ง50เที่ยว
ไหน
ไปถึงทางสี่แยกลูกรังอะ จะเลี้ยวซ้ายอะ
สี่แยกลูกหลังเลี้ยวซ้าย อ๋อ
เพิ่งได้เท่าไหร่ได้4 เที่ยวอยู่
แล้วมัวแต่ไปไหนอ่ะ
ก็
อ๋องานใหญ่งานใหญ่เอาไว้ <laughs> เดี๋ยวรถเยอะมาเดี๋ยวกับว่า <laughs> แทนที่เราวิ่งใกล้ๆรถ ไม่เยอะจะพากันรีบวิ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้รถมาเพิ่มอีกทำไงอ่ะ
มาเพิ่มก็เทนู่น
เทไกลไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวรถฮีโน่ช่างเขาประกอบเสร็จเดี๋ยวมาวิ่งเทตรงนี้ <laughs> มันมีคนขับไมคโครอีก โอ้ ต้องหาคนขับ6 ล้ออีก ลูกปืนคาร์ดแตกครับ แล้วก็ เปลี่ยนตีนพงตีนผีใหม่หมดเลย ไม่ได้ดอกกันชนนะไม่ได้กันชนสักทีหรอก <laughs> มัวแต่ซ่อม
ซื้อสักทีเนาะ
ฮะ
ไม่ซื้อสักทีเนาะ
ซื้อที่ไหนเราก็ดูว่าจะซื้อกันชนก็ไปอีกแล้ว5,000
เงินซ่อมกับเงินแต่งมันคนละอย่างกัน
ไอตอนแรกว่าจะเก็บเงินได้ว่าจะซื้อกันชนก็อย่าง <laughs> สงสัยรถคันนี้ไม่เหมาะสมกับกันชน <laughs> โอ้ เท่าแก่ไปกับคันไหนไปหกบ่
น่าจะใช่
หรือสินนท์
เสียนนท์ ผมไปทีนู้นลงพัก
นี่ เอาละคลิปนี้ก็บายบายครับผมไม่มีอะไรให้ดูครับก็ นี่แหละครับ